ผู้หญิงคนนี้บ่ได้ดีบ่คืนถิ่นฐาน อดเอาพ่อแม่ทั้งบ้าน อีกบ่นานลูกคงได้ดี ตอนนี้ยังสู้ ถึงแม้นความรู้แค่เพียงม.4บ่ได้จบปริญญาตรี แต่ชีวิตนี้บ่เคยท้อถอย จะขอให้อดออมเพื่อเตรียมพร้อมจะไปสร้างฝัน
สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพลัดถิ่น Channel เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้กะมาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องเพิ่มเติมกะสิมาแกงหน่อไม้จ้าพี่น้องนี่เพิ่นแม่หน่อไม้หน่อใหญ่ๆพี่น้อง หน่อใหญ่แฮงพี่น้องซื้อมา3หน่อพี่น้อง2โล60บาทจ้าพี่น้องจ๋านี่เห็นบ่ หน่อใหญ่แฮงพี่น้อง ซื้อสวนข้างบ้านนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า ให้เพิ่นซับมาให้เนาะแต่หน่อมันใหญ่ก็เลยแกงแค่2หน่อจ้ะพี่น้องจ๋า แกงหลายก็กินหลายพี่น้องแกงน้อยๆจะได้กินน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะกินหลายมันเปลืองบ่แม่นหยังดอก เฮาแกงใส่เห็ดปวกนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเสียอันนี้เห็ดปวกสาวพันธุ์นาคลองติ้วคลองถาจ้ะพี่น้อง แม่เราผักมาให้กินจ้ะพี่น้อง สิแกงใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้องแล้วก็มีเห็ดระโงกนำจ้ะพี่น้องแม่นอยู่บ่น้อบาดนี้
เห็ดระโงกแต่อย่าคล้ายๆคือหนังกบ
แม่นอยู่บ่นี่พี่น้องเบิ่งซอยแหน่
เห็ดระโงก
มันแม่นเห็ดระโงกอยู่บ่จ้ะพี่น้อง สาวน้อยละบ่กล้ากินเด้อยันเบีย
โอ้ย
ยันเบียตายพี่น้อง ดอกก็ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ดูดิพี่น้องหน่อไม้อะไรหน่อใหญ่มากเลยทุกคน สวยแล้ว หั่นยาวๆเลยไหม กินเหมือนเนี่ยหั่นแบบนี้เลยเนี่ยกินแบบนี้เลย
ธรรมาแหละ
เนี่ย
ไม่จะไม่มีกล่อง ใหญ่ไป
ใหญ่ไปเหรอ จากบ้านมาไกล มาอาศัยในเมืองต่างแดน จากบ้านไกลเหลือแสน มาอยู่กับแฟนหลายปี แล้วหนอ อ่ะพี่น้องเอ้ย หน่อใหญ่ๆก็บ่ได้เดี๋ยวปากมันสิบ่ล่ม อ่ะ ป้าพี่น้องเบิ่งแหม หน่อไม้สองหน่อได้บักหลายๆพี่น้องเพราะว่าหน่อมันใหญ่เนาะคือสิหวานดีจ้ะพี่น้อง เหลืออีกหน่อหนึ่ง มันหน่อใหญ่แห้ง คือสิหวานคักแกง นี่สิแกงใส่มะเขือนำจ้ะพี่น้อง สาวน้อยมากิน ผัก ขะแยง งามๆพี่น้องหอมๆแล้วก็ใส่ผักขา จะเอาหน่อไม้ลงหม้อเลยจ้ะพี่น้องลงไปต้มเลยจ้ะ หิวข้าวแล้วจ้ะ จักมันว่ายัง
เอาว่าไง
หน่อไม้สองหน่อกันหลายหลายทีนี้เราก็ถ้าให้หน่อไม้มันสุกเนาะพี่น้องจะมาหั่น มะเขือ น้ำยานาง ใส่ผงนัวจ้ะพี่น้องจ๋าใส่หลายแซ่บหลายจ้ะเพราะฉะนั้นใส่หลายๆจ้ะ ปลาร้าปลาร้า ใส่หลายๆเลยค่ะพี่น้องค่ะใส่ไปเลยค่ะปลาร้าใส่หลายแซ่บหลาย เอามะบวบลงจ้ะพี่น้องเอามะเขือลงก่อนจ้ะ เขือ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมะเขือแลน บวบ มะบวบ ลงไป โอ้เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ทีนี้เราเอาเห็ดปวกลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่เห็ดปวกเห็นบ่พี่น้องจ๋า เห็ดปวกนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือเห็ดปวกนะคะ ลงไปเลยจ้ะพี่น้องป้าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกหลาย เห็ดละโงกน้ำจ้ะพี่น้อง แต่แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ๋า ตั้งเสียงรถ เต็มหม้อเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เต็มหม้อแล้วจ้า เห็ดปวกเป็นตาแซ่บป่ะจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกเห็ดละโงกอุ้ย บ่อยากสิว่าพี่น้องจ๋า สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่พี่น้อง แต่แซ่บคักพี่น้องแซ่บอีหลีนี่แหละนี่พี่น้องเห็นบ่ มีแต่เห็ดปวกอุ้ยแกงเห็ดปวกหรือแกงหน่อไม้เนาะบาดนี้พี่น้อง เป็นแต่แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เอาผักลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ผักขะนะคะ ผักขะจ้ะพี่น้องหรือว่าสะอมนะจ้ะพี่น้องอันนี้คือผัก ผักหยังเกาะผักขะแยงบอกเขาเอิ้น ผักขี้แยง บ้านเขาเอิ้นผักขี้แยงหอมห่วยห่วย หอมผักขะแยง ผู้ใดเนาะแกงหน่อไม้ <laughs> ปิดไฟเลยค่ะทุกคน ปิดไฟ ปิดไฟนะคะพี่น้องค่ะ ปิดไฟแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยไปกินเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมคักจ้ะพี่น้องจ๋าหอม หอมแห้งพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บ ไปกินกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะพี่น้องเราจะตัก เลยนะจ๊ะพี่น้องมันเต็มหม้อพี่น้องมันเทอะไร ตักเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่ ตักใส่กระโตกเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะบ่ต้องอีหยังมากมายจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆจ้ะ น้ำยานางเขียวค่ะเอ้ยเห็ดละโงก เอ้ยเห็ดปวก โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บ่อยากซีเว้านะคะทุกคน นี่จ้ะเทน้ำลงไปจ้ะพี่น้องเทโจกลงไปเลยจ้ะนี่ค่ะ โอ้ยพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพลัดถิ่น Channel เด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องคนเก่าคนเดิมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่มเติมก็สิพามากินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆยั่วๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องลงมือกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า หิวข้าวแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ ไม่ทำไม
หน้าเหมือนกันไหมคะทุกคน
หน้าไปคนละ สวยกว่า
พี่น้องหน้าเหมือนกันไหมคะ สามคนนี้หน้าเหมือนกันไหม คนนี้เป็นพี่สาวนะคะ <coughs> พี่น้องคนนี้เป็นพี่สาวเนาะจ้ะเป็น ลูกป้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นเอื้อยของนั่งขายส้มตำนะจ๊ะพี่น้องจ้ะนั่งคนนี้เป็นน้องสาวเนาะพี่น้องเป็นน้องแท้ๆเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าหน้าคือกันบ่จ๊ะน้องแท้ๆแต่ว่าลูกคนละพ่อเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า สาก <laughs> คกใบเดียวแต่คนละสากแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าหน้าตาคือกันบ่จ๊ะน้องแท้สี่คนนี่คือกันบ่พี่น้องว่า หน้าคือกันบ่อันนี้ลูกป้า อันนี้ลูกหน้าเนาะ นี่ลูกเอื้อยนี่ลูกน้องอันนี้ลูกเอื้อย พี่น้องว่าคือกันบ่จ้ะพี่น้องสี่คน แต่ก็งามอยู่เด้งามกันหมดทุกคน
ได้ดอก
อะไรก็ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆนำกันค่ะ
เปลี่ยนบ่วง
บ่วงใครอะ <laughs> ใครเอาบ่วงให้กู
มึงใช้จกเลยเหรอ บวกช้อนกลางไง
โอ้
จกเออ
ไม่กลางแล้วดาวมาถึงขนาดนี้จะมาอยู่กลางได้ยังไงเนี่ย
มึงจกก็จกดิกูจะกลางอ่ะ
เออมึงกลางก็กลางไปดิเออพวกกูจะจก <laughs> อืม
ข้าวเหนียวจำเปะอะไร
อืม
เป็นเราเป็นระเบิดแล้ว เปะก็เปะถ้วยเจ้าของเลยเฮ้ย
อุ๊ พอดี
บ่แม่นเท่าไหร่น่ะ
ลืมไปว่าพอดีมา
อืม เออ ยังคนเดียวได้บ่เป็น แซ่บ แซ่บเป็นนัว
แน่นอน มาแข่งกะโอ้ยแทนที่ชุกกระสือเนาะ
มันอ่อนไม่แซ่บ
ไม่อ่อนเพราะว่ามันยังไม่พ้นเลยนะ <laughs>
เป็นมือหั่น ยังไงก็ปลอดสารพิษ
อืม
นี่หั่น
อืม แซ่บพี่น้อง
โอ้ หนาวเต็มกล่องเลย
มาพี่น้องขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> บ่ใส่มือมันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะเออ
คือช้อนกลาง
พี่น้อง
ลูกผัดกันอยู่ยังไง
ช้อนกลางค่ะพี่น้อง เขา
บ่ได้บอก
ไม่ได้เขากินอยู่อย่างนี้เขาจะให้เขามาช้อนกลางเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวจะจับโยนขนช้อนกลางให้ออกไป
ใจเย็นอิ่มก่อน
<laughs>
คือเราต้องจกเลยใช่ไหม
ใช่ มันถึงจะแซ่บ
ดูในให้ทำยังไม่ถูกนู่นกินให้รู้ร้านนะค่ะตะเกียบกินแกงหน่อไม้ตะเกียบ
กินเหรอ กินแรง โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เห็ดปวก ป้าเสียงวางบวก พี่น้อง
อร่อยจริงพวกได้เหรอ มันคือชามหมา
<laughs>
อร่อยจริงพวกอะไรอ่ะ มันใหญ่โบดอะ
เออ บ่มีผักพี่น้องเลย
ผักตั้งดูสิ
มีผักกับ
ผักคาดิบ
ผักเล็บก็ไม่มีมีแค่นี้ใช่ไหม
ผักอาหารเนี่ย
อ๋อมีแต่แนวหายาก
อันนี้คือมาจากบ้านตอนช่วง
มีแต่มักพริกเน่าๆ เดี๋ยวพันสามจาน20มักพริก พี่น้องค่ะ
ก็ข้ามกลัว กลัวคนเจ็บจังเลย กระบากกันอยู่นะใช่ไหมอ้วก
เออแต่หน้า
หน้า
แบนเหมือนกัน
คงเดียวเหมือนกัน
หน้าแบนเหมือนหน้าพี่พร
นี่วิธีตัวไหนเนาะ
ถ้าพก
ดูบอลกลางคืน
กินข้าวสองห่อเลยห่อที่สองห่อสองห่อ นี่ห่อที่สอง ไม่ว่าอะไร ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันก็เหนียวแหละเนาะ ความสามารถพิเศษหน่อไม้หวานเนาะ ว่าแล้ว
กินแกงไม่ไผ่
หน่อไม้หวานหวานพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกขมขมแน่
เห็ดปวกเนี่ย ปวกแบบ ไม่ได้แข็ง
ตู้ไม่แข็งเหรอ
ไม่รู้ มันแบบมันรู้สึกว่า
แต่อย่าตินะเพราะว่าร้านกูร้านรสนมนะต้องฟังดีๆนะร้านรสนมมันก็ต้องหวานนะจ๊ะ เข้าใจใช่ไหมที่พูด
มันต้องออกตัวก่อนใช่ไห ไม่ตีแซ่บ
แซ่บ ได้อยู่แล้ว เพราะแก่ขี้ดังใส่ไปสองก้อน
อันนี้ก็ได้
ดีดลงไป หยอกหยอกพี่น้อง หยอก ไปเชิญไปทำพี่เลนพี่เลน
ใหญ่มากกว่าสอง น้ำแข็ง เห็ดปลูกภูเขา
ตั้งมาอีกลูกขอหยิบหมอหน่อยดำ
แล้วมันยังแซ่บเลย มันแซ่บเลยมันแซ่บ มันแซ่บเลย
ใช่มันยังอร่อยอยู่นะเห็ดปวกอะ เต็มหม้อแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะพี่น้องจ๋า
กูก็อยากใส่มือ
โอ้ยดำเอ๋ยอย่ามาเป็นเอ๋ยดาวเอ๋ยเป็นผู้ดีแถวนี้นะ กูไม่ชิน เข้าใจไหม ไม่ใช่อะไรหรอกกูไม่ชินเออ
ไปกินมะเขือ ข้าวหนุนมา กูเป็นผู้ดีตั้งนานเอามาที่เป็นไร
เออ พวกกูอ่ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋าตักอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนใหญ่ๆไอ้หน่อใหม่หวานหวาน
เอาเอ็มได้หรอ
มันไม่กระโดดว่ะพี่น้องจับมือเนี่ยแหละเนี่ยขามือสิมันกระโดดบ่ได้เด้พี่น้องเนี่ย เพราะว่าเราไม่ค่อยผู้ดี
หวาน หวานจริง
หวานเนาะ หน่อไม้อะหวานพี่น้อง แต่เห็ดปวกน่ะมันหยาบ เห็ดปวกผู้เฒ่า
ไม่แซ่บเลย
เห็ดปวกหยาบพี่น้อง หน่อไม้หวานมากเนาะ เพราะว่าหน่อไม้มันยังเพิ่งพ้น มันเพิ่งพ้นจากดินน่ะมันก็เลยหวานไงเออ
เก็ตเข้าใจ อยู่ไทยมาโดน
อยู่ไทยโดนหลายเถื่อแล้ววะ
พูดลาวไม่ค่อยคล่อง แบบไหน
โดนแล้วนะ
แบบไหน
อยู่ไทยมาโดนแล้วนะ อืม เออ
คน อร่อย ผ่าตัดออก
เว้าไทยและเจ็บกกลิ้นบ่หรือว่าจังใด
เกาลาว
เว้าไทยบ่ค่อยคล่องเว้าไทยแหละมันเจ็บกกลิ้น เว้าลาวก็บ่ได้เว้าไทยก็บ่ได้
ว่าเรา
พอกระเถิน
ตัดออกเหรอ
เว้าไทยก็ออกลาวเว้าลาวก็ออกไทยโอ้ตายแล้ว
อันนี้มึงตกคนไทยแหละ <laughs> คนลาวแหละ อยู่ไทยคนไทย เตลิดเป็นผู้ไทยแหละ ฝั่งภาคกันภาคไทยไปกันเราไปได้
แซ่บ
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำเขือ
สามเครื่องอะ
โอ้
นักธุรกิจ กินอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ากะสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดี บ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า